สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนนะที่เขามาหับชม สบายดีตอนสิบเอ็ดโมงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังอยู่ให้หน้าอยู่พอเพิ่น กำลังไถหน้าให้ดำถ้าแม่กำลังลกกะพี่น้อง มื้อนี้ เพราะว่าเฮ็ดหน้าสองทงเนาะจ้ะ อันนี้สิเป็นหน้าบ้าน หน้าของแม่ใหญ่ แต่สาวเพิ่นอยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ยบ่ได้อันบ่ได้มาเฮ็ดเฮาก็เลยเฮ็ดถาเนาะ เฮาก็เลยดำหน้าถา โอ้ฝนสิมาแล้วว่าซั่นยิงแขวก็จ่อย <laughs> ดำหน้าแข็งพี่น้องบ่ดาวโห ดำหน้า แต่เช้ามาเนี่ยดำให้มันมันเป็นหน้าแข็งก็เลยได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย ได้สองสามให้นี่แหละ มันได้บ่หลายเพราะมันแข็ง หน้าเป็นหน้าดินทรายเห็นเด้ แต่ว่าน้ำทั้งพี่นะพี่น้อง แตกต่างจากอันอยู่อยู่บ้านนาโมงพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านนาโมงกับพึ่งน้ำเต็มไร่เต็มคันเมื่อคืนนี่แหละเพราะว่าฝนตกมาเมื่อคืนตกแห้งเนาะ หน้าเขาเจ้าผู้อันดำก้อนน่ะแล้วเบิดแล้วพี่น้องผู้ เขียวงามอุ้มทุ่ม แล้วเบิดแล้ว เหลือแต่หน้าเฮาแหละพี่น้องหน้าทุ่งบ้านเนาะอันสิเป็นหน้าทุ่งบ้านถ้าแม่เพิ่นเฮ็ด ก็เหลือบ่หลาย เหลืออยู่ อีกจักเสาเนาะ รวมๆกับประมาณหาเสานี่แหละก็สิแล้วคือกันเพราะว่าแต่เทิงก็ดำลงมาแล้วเนาะก็เหลือประมาณแถวหนึ่งนี่แหละ เหลือหน้าแถวหนึ่งพี่น้อง ไปตอนนี้เราก็ไปค้นกะก่อน ไปเอากะแล้วก็สิเข้าเมื่อบ้านอีก เด้บ้านน้องน้ำพี่น้องผู้ หลังสีเขียวๆอ่ะเด้เห็นบ่จำได้บ่ <laughs> อันสิเป็นเฮือนลาน เป็นหน้าทงบ้านผู้ ทั้งเทิงมันสีลมอยู่ว่าภายนี้ลงมาสีลมอยู่ไปเอากาก่อน เดี๋ยวเขาจะดำแล้วแหละ ป้าพี่น้องงู
ตัวใหญ่
งูตัวบักใหญ่ๆเกิดเป็นสวบคายพ่อ ป้าโถ ขึ้นมาดำอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย หน้าเขาเจ้าผู้ดำก่อนก็แล้วแต่ก็เบิดเลยเหลือแต่หน้าเฮายังบ่ทันแล้ว แต่แม่กำลังลกกา ดำหน้าแล้วบ่าวก็มาซอยพี่น้องมานี่ไอ้ไร น้องทำแม่ หลาน ผู้ผู้ซอยเพิ่น ไอ้งานนักร้องเสียงดี เพิ่นเสียใจเสียครัวแม่นเมาเหล้าบ่หรืออะไร
โอ้ยแนวนี้แนวนี้
อย่างนี้เป็นสไตล์ของเพิ่นเนาะ
หลัก
อืม ได้ลูกไก่สิเบิดเลยเนาะตาหนึ่ง ลูกตานี้แล้วก็จะสิไปเล่าเอากาหน่อยเฮาบ่แม่ อืม อืมแม่ ซื้ออะไรแม่ ซื้อพัดลมไว้ให้ พัดลมตัวอีพ่ออยากได้นะ
โอ้
ซื้อโซลาร์เซลล์
<laughs>
อันสากอันด้วยแสงอาทิตย์ก็ได้สากมา มาสากอยู่บ้านก็ได้สากด้วยไฟฟ้าก็ได้
แต่แม่
แล้วก็สากแบตโทรศัพท์ก็ได้เปิดไฟก็ได้ มีข้าวแถมหลอด
ใจแม่นกลัวจะจมแล้วจมอีกจมเพิ่นนั่นฮ้อนแล้วแม่นอยู่ตอนฝนตกบัดยามฝนบ่ตกผ่าเพิ่นฮ้อนเด้
อืม แม่น
แต่เขาบ่ได้ฮ้อนฮอดมุ้งหูดเข้าหูดออก
มันเขาแถมหลอดไฟสองหลอดมันมันมันเสียบในเครื่องมันได้สากแบตโทรศัพท์ก็ได้
เออ มันก็สำบายแล้วกันนั่นน่ะ
แล้วก็คล้ายๆคือ อันสากแบตกับสากด้วยแสงอาทิตย์นี่ได้แม่ บ่ต้องเอาเขามาบ้านก็ได้ อย่าคือไฟโซลาร์เซลล์อะไรมันเป็นพัดลมโซลาร์เซลล์
แต่ไปตากใส่แดดไว้
เออแม่น แต่ว่าถ้าบ่มีแดดก็เอาเข้าเอาเข้ามาสากอยู่บ้านก็ได้สากไฟฟ้าก็ได้หั้นเด้
การบ่มีแดดนะบ่
เออ
แดดใส่แสงตามันเลย
แม่น
ส่อง
เพิ่นจมอยากได้หลายเทื่อเนาะแม่
โอ้ยเออ
พูดออกพูดเข้าอยากได้เด้อยากได้เด้จัดให้วะ
มันฮ้อนเด้บัดยามมันฮ้อนแม่นอยู่ยามฝนตก
แม่นเพราะว่าอยู่นา
การฝนบ่ตกค่ะเนาะเออมันบ่มีไฟ
คันสิซื้อพัดลมธรรมดานี่ก็มีอยู่นะแม่
แม่นหั้นแหละ
อันนี้อันนั้นเปิดเปิดใส่ได้เลยเพราะว่าเฮาสากให้แล้วสากมาแต่บ้านพู้น
โอ้ยมันเท่าใดหั่นเนาะแพงเด้หั่นเนาะ
ประมาณ เก้าร้อยกว่าบาท
โอ้ เออมันบ่ได้แม่นธรรมดากันนั่นน่ะเพิ่นว่าเพิ่นเข้าใจว่าสิห้าร้อยได้เพิ่นน่ะคือเจ้านี่น่ะ
เก้าร้อยกว่าเก้าร้อย
เออ
ก็แม่นพันพู้นแหละทั้งค่าหับค่าหยังก็พอดีพันเลย
แม่ เพิ่นนั่นโอ๊ยอยากได้เด้อยากได้เด้จบ
<laughs> อยากได้เด้อยากได้เด้ลูกสาวจัดให้เลยเด้เมื่อก็เปิดใช้ได้เลย เดี๋ยวมันสิมีในกล่องเด้ออ่ะลองกดมั่วๆก็ได้กดเปิดกดใส่ก็ได้ใส่ไปใส่มาจะคือพัดลมธรรมดานี่แหละมันมีบอลเปิดมันสิบอลหนึ่งอ่ะก็สิมีหูสากแบตแล้วก็หูอันสากไฟฟ้าแล้วก็มีอันซ้ายอัน
เออ อันแบบนั่นก็ได้บ่กดสายมันสาย
อือ อือ
มันกดในสายมันหา
กดในปุ่มมันน่ะเลย อันลองกดมันเออมันจิ้มจิ้ม
คนบ่เคย <laughs> บ่เคยใส่
ฮักก็ว่าสิเมื่ออันบอกอยู่แต่ว่า
อ่ามันมีวิธีอันนั้นที่บอก
มาดำนาอะไรเด้ อ่ะกดมั่วๆก็สิฮู้แล้วดอก <laughs> แต่ในในโต๊ะเครื่องมันก็สิมีไฟอีกเด้ไฟแบบเขาอ่านหนังสือหรือว่าอิหยังอะเด้มีไฟน้องนัดมานอนก็คือสิสิได้เย็นอยู่ดอก <laughs>
อืม
แม่โลกะพี่นะ
บ่มีฮอดแนวกินจะได้บัดนี้ตอนเที่ยงนี่สิมื้อบ่สิออกสิอันนั้น
โอ้ย อันเฮาสิเข้าปักซองดำนาให้นี่แล้วเข้าปักซองเมื่อมาซื้อน้ำมันแล้วก็เลยเอาพัดลมมาส่งเลย
ก็บักซอง อันนั้น
อืม ก็มาส่องเบิ่งก่อนน่ะ
นี่ก็คันมันมีกาน่ะมันก็บ่เฮิงดอกหันสิหยาบกาน้ำกาเนี่ย
เนาะ
บ่ไปเอาบ่ตุลุมนะ
สิได้ลกกาหยังว่า
บ่
ฮะ
บ่ไปเอาบ่กาดลุม
กาบ่มีตาย
กาจะรู้
บ่ท่านไทยเลย
บ่สิออกลกอยู่นะ
อยู่หน้ากะเรือบ่ตาหนึ่งพู้
ห้วยตาหนึ่งก็พอแล้วแหละนี่พอดีแล้วแหละนี่มึงนี่ไทยกาเขาก็เครื่องถุงเลย มันกาตัวเองได้ยังตาหนึ่ง
แม่น
ห้วยลำตาคล้องลงไปห้วยข้างเลย
อืม นี่แหละพี่น้อง อยู่บ้านเขาเจ้าเปิดเพลงตึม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 อ่ะพ่อนะแม่
ก็ได้เบิ่งอยู่
<laughs>
มึงท่านเลยกูอยู่เก้าบาทนะใครกูก็
ยังไหวอันคาโตอยู่บ่
ว่าบ่ทันให้ค่าตัวอยู่เนาะ
โอ้ย
เขาจะจ้างไปว่าพุ่งของเราเงินลงไปยุ่งกัน
<laughs>
มันมีกานี่มันดำทั้งเช้าทั้งแดงกันมันก็เหี่ยวไว้เอ็นโอ้มี่กานี่มันก็สิได้
ไปนะ แม น
ได้ออกลกหน้าเนาะเพิ่นพ่อแทนนี่ตายนี่ก็ดำแล้วก็พ่อแหละ
เดี๋ยวสิโลกซอยดอก อืม อืม
ออกหน้า
ไปไปโลก
สวัสดีพี่น้อง <laughs> ที่มากับมารับส่ง
<laughs> โดยไป ไปหูไปโลกกาไป กากะมีแต่อันนี้เอาลุงเพิ่นแบ่งให้ดอกกาเพิ่นเหลือก็เลยมาลกเอาอยู่บ้าน แม่ผู้ลกกาอ่ะลกมานี่ก็ย่าเลยเนาะแม่
มันบ่ได้เบิดแหละจงไว้จำนึงไว้นกเอาจัก มันพ่อนี่ก็ย่าแล้วมัน นกจักน้อย
เออ นี่แม่กำลังลก
มันหยาบนี่ยังว่าเราสิออกไปลกเบิ่งของตัวเองอยู่นะ
อืม
ฮะ สิว่าได้นะจนเจ็บเอวเบิดเลยเดี๋ยวนี้นะ
ผู้คนงานเฮาสองสี่ห้าหกคนเจ็บแอวว่าซั่น
ปวดเอวเจ็บเอวเลย
อือเอาลงก็ลกกาตัวเองเบิ่งกาหน่อยจะตกใหม่น่ะเนาะ
อือ
จักว่าพลอย
ได้
ใครเลยล่ะได้ซ้ำนี้ก็ได้หลายเลยเนาะแม่
โอ้ยเอาก้าหมูดำก็จนเครื่องทุ่งเลยเด้
อือ
มันได้ให้ใหญ่แล้วให้ใหญ่แล้วพี่แห้งยังวะ
แม่นดีใจ
ยังแต่ตะลอกตะแลกลงไปนี่แค่แน่มันสุดอยู่แถวน่ะ
เรือบ่หลาย อันผู้มีเงินเขาก็จ้างดำแล้วเบิดก่อน
และเขียวเลยเปิดเปิดเลย
อืมเขียวบ่แล้วนะเขาเจ้าเรือแต่หน้าเฮาแล้วพี่น้องเอ้ยหน้าเฮาก็อีกบ่หลายเช้าเนาะแม่ อีกบ่หลายเช้าก็แล้วแล้ว ก็สิได้พักผ่อนยาวๆเลย สินักแน่แต่ช่วงดำนี่แหละเนาะแม่เนาะ
โอ้ยกันยามเกี่ยวมันจะใช้แน่นะเด็ก
ช่วงเกี่ย บ่ปานใด
อันนี้ตีจะดึงก้าถอนก้าเพื่อที่ได้
แม่นผู้พ่อดาวก็อยู่คันนา เตรียมดำนา เฮาก็สิเข้าเมื่อเอาไปเบิ่งเพื่อนก็จะลอกบ่
เออ ลอกเลยกระเจปัจจุนาผู้
บ่เฮาบ่บ่เข้าก็ได้เฮาไปเอาบักอันนั้น
ไปเอาบักคุ้งเลย
อืม
ก็ไป
มาคือว่าก็ไปลากของเจ้าแหละ
โอ้ยเอาแล้วแล้ว
จากสองอันประมาณกำหนึ่งแล้วมันยังน้อยอยู่บัดมันเป็นหมากหลายๆโอ้ยเบิดแหละ
เดี๋ยว เฮ้ย คือว่ามาดำที่บ้านพี่
บ่
ทำงานบ่
เพิ่นเพิ่นได้สิเมื่อบ้านพุ่น
โอ้จะเมื่อบ้าน
มันบ่ได้อันนั้นได้นี่มันสิเมื่อบ้านพุ่นไปเข้าปักจ้องพุ่นสิเมื่อเลย
ซื้อน้ำมัน
บ่อันออกหน้าซ้ำเหรอวะ
บักซีดาน่ะมีบ่ต้นน่ะ มีอะไรเนาะสุกหุ่งอยู่
โอ้ยกองป่านอยู่ในอันนั้น
บ่มีไผกินบ่
ในห้องน้ำนี่แหละเนาะยานตัวนั้นน่ะจักแซ่บบ่แซ่บบ่ได้ใส่ปากจักเทื่อโกกน่ะ
อยู่ เตรียมสีดำอีกให้ให้เทิงอีลูกล่มได้นี่เท่าเดียวแล้วไปพี่น้องเมื่อเบิ่งเฮือนเฮาก่อน
เออแล้วเพิ่นเอาไปเปิดปีเอาเลยแล้วมากุ้งเอากกนั่นเด้อกกมันอยากหักอันนั้นเด้อบ่
ฮะ
เอากกนั่นอันล้างเฮือนน่ะมันอยากหักเลยไม่แต่หมากมันดกลูก
เออ เออเออเออ มาฮอดบ้านน้องน้ำเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็สิไปได้เบิ่งโดนนั่นแหละสภาพบ้านก็ ถ้าแม่ก็ออกนอนหน้าเฮาก็อยู่ อยู่บ้านน้ำโมงเฮาก็ไปได้คอยมา เป็นอะไรทางใน ฝนสาดสิไปจักเมื่อคืนนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอยากพี่น้องมันอยากให้น้องเนยมาปีนเอามักชีดา แต่สิเก็บออกอยู่ ผู้ สุกหุ่งอยู่บังนุ พี่น้องจ้าเรืองหุ่งเลยผู้ หมากฝรั่ง อันนี้สิเป็นสายแดง ป้าหล่นถิ่มเบิดผู้นี้มีไผกิน ผู้ ป้าเรืองหุ่งอันนี้สิเป็นหมากหมี่ของร้านปลูกไว้ ถามซุกผู้ใดยังบ่ซุกเป็นมันเป็นแค่ซองหมากนึง สิเป็นทางหน้าบ้าน ทางใหญ่ ทางลงหนองบัวผู้ใดท่าประชุม มันมีคนอยู่แล้ว เข้าไปเบิ่งมันขอออกมา ป้าต้นในห้องน้ำนี่ก็บ่ได้อึดแต่บักซีดานะ ป้าเฮาคิดว่า คิดว่ามันบ่มีแหม ผู้บ่หุ่งก็ต้นเต็มต้นเลยพี่น้อง ผู้ บักหุ่งกับพ่อบักหุ่งโอ้ย มันสิฮักเลยถ้าแม่ให้มาเอาว่ะค่ะ ป้าเอาเมื่อตามต้นนี่แซ่บแซ่บพี่น้องป้ายานางก็มีบาดนี้อาโถ มียานางนำเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ยานาง อืมหมดแดงก็มักมาอยู่ สิเป็นยานางถ้าแม่ปลูกไว้สิแกงหน่อไม้แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยแกงดอกถ้าเฮาอยู่นะ แกงดุอยู่เพราะว่า เฮามักกินแล้วก็มักไปหาแล้วก็กินน้ำเฮาแต่ว่าเฮาบ่อยู่แล้วเพิ่นก็กินผู้เดียวผู้ชายกับพ่อก็บ่ค่อยมักกินปานใด ผู้ เบิ่งพี่น้อง สุกย้ายล่นถิ่มเบ้อบักสีดาต่างจากอยู่บ้านเฮาสิเก็บไปอยู่ แต่แต่มันทำบ่อยากแซ่บต้นนี้มัน จักมันอันใดมันบ่แซ่บ <laughs> ก็เลยบ่ค่อยมีคนกิน สิบักพร้าวก็หน่วยเดียว กำลังเป็นสิงามเพื่อนเขาเจ้าแล้วล่ะสิได้ตัดออกอีกบ่จ๊ะ มันสิเป็นเฮือนครัว ต่อจากเฮือนหลังใหญ่เนาะเป็นเฮือนครัว ก็บ่ได้ค่อยมีคนอยู่ดอกอยู่นี่ก็ได้ ขึ้นมาเฮือนครัวมีแต่หลานน่ะอยู่เฮือนครัวเฮียก็มาต้มมามุ้งมาม่า <laughs> อิหยังเห็นบ่หอยไว้อยู่พี่น้อง หลาน โอ้โอ้คือคือขาวนั่นนี่ อ้าต้นบักหุ่งหั่นนะ ผู้ ป๊าดโทพี่น้อง สี่หาต้นต้นนี้ประมาณสองปีแหละที่กินมานี่ สองสามปีเลย เขียวงามแล้วเขาเขาเจ้านะ นะเฮายังกำลังปักพี่น้อง <laughs> ก็สิเขียวน้ำลังให้หมู่อะไรเนาะ นี่ สิเป็นเฮือนครัว ครัวก็บ่มีหยังหลายคนบ่อยู่เนาะมันก็กำปังกิ้งปิ้งอยู่ฮุบครัวออกไปหน้าเด้ส่ง ฮุบครัวออกไปหน้าบ่ค่อยมีคนอยู่ ไปไปต่อยเอาบักหุ่งก็สิออกทั้งในเฮือนก็จักเป็นอะไรถ้าแม่เฮาพอลืมเอากุญแจมา ก็เลยเข้าเฮือนก็บ่ได้ จักว่าพ้นหัวอยู่บ่จัก แต่บักม่วงก็บ่เป็นหมากดอกยามนี่ ต่อยบักสีดาไปฝากเด็กๆนำ น้องเนยน้องหลีดนำผู้มักกินบักสีดานะ สิมีรถใหญ่โอ้รถมาจากประเทศไทยบ่ ก็จะมาเที่ยวบ่ หนทางก็ยังเป็นทางแดงอยู่ ไปสิพาเอาอะไรพี่น้องเอ้ยบัดนี้ กลับลงมาให้หน้าต่อพี่น้อง น้ำให้หนีแล้วก็สิขึ้น แต่บักฮุงมาสามหมาพุ่นนะ
ของแท้เราข้าวดิ
<laughs> ได้สามหมาพี่น้องต่อยลงมาเสือเมื่อสองหมาแล้วก็ไว้ตามอยู่เถียงหน้าหมากหนึ่ง น้ำเต็มไห้เต็มคันเลย บ่อึด พอก็รอแถวนาจักอีหยังลอยบูดบูดอยู่มันคืออีหยังไอ้ยาน ปลาซิวบ่ซิวใหญ่ เขาเจ้าก็ยังดำอยู่นึกว่ามีแต่เฮาดำผู้ข้างหน้า พอทับทั้งแดงก็ยังดำอยู่ โอเคพี่น้องก็สิเผาดำนาขอบคุณในไลน์จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตุลาแล้ว ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องสบายดีเบิดสุขสุขคนเนาะที่เขามารับชม